ทำกล้วยบวชชี
ปอก ปอกเอ้าพี่กัดมันไม่ตรงกล้อง
อ๋อ
ทำไวกว่านั้นหน่อยแล้วก็วางเลย วางปอก แม่ช่วย ทำให้ไวครับพ่อครัวเดี๋ยวไม่ทันลูกค้า เดี๋ยวลูกค้ารอนานนะถ้าเป็นจริงนะ
มีหลายอันมาก
ทำไมไม่พูดอ่ะ ทำกล้วยบวชชีครับ
ทำกล้วยบวชชีครับวันนี้ เป็นปอกเปลือกกล้วย ใช่ไหมเรา
ปอกกล้วยกับคุณยาย
ปอกเปลือกกล้วยกับคุณยายที่หั่นออกเลย
พ่อครัวต้อง อุ้ยเอาออกให้สะอาดหน่อยสิ เปลือกก็มี
เมื่อกี้มีคนเอาเปลือกเข้าไปด้วย
ต้องทำให้ไวนะถ้าเผื่อทำขายไม่ทัน พ่อค้าต้องคล่องแคล่ว ทำเหมือนจะหล่นนะจับให้มันแม่นหน่อยอ่ะทำชิ้นขนาดไหน เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยผ่าอย่างนี้ก่อน
ผ่าอย่างนี้ จื
ปี๊ด
ด
เจ้าขนาดไหนอ่ะเอาขนาดนี้ก็ได้เนี่ยก็ตัดครึ่งไปเลย แล้วไม่เห็นอ่ะ ลูกค้าไม่เห็นหันไปตรงที่
อ๋อ ขอหยิบกล้อง เอามาวางไว้ตรงนี้ ก็น่าจะเห็นได้
ผ่าแบบนี้ ผ่าแบบนี้ แล้วก็ตัดถ้าเรา เอาสองเอาสามเอาสี่ก็ได้ โอ้ยยังไม่ได้สักชิ้นเลยไวหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่ทำเสร็จก่อนนะ
ชิ้นเท่านี้หั่นออกไป
แล้วแต่ชอบขนาดไหนก็ได้
ทำไมมันยากจังเนี่ย
จะเอาเล็กเอาใหญ่ก็ได้
หล่นไปสอง
<laughs> พัง น่ากินหรือเปล่าเนี่ย พ่อครัว น่ากินหรือเปล่าทำซะเละเลย ทำช่วยจะได้ไวๆเดี๋ยวคนดูรอนาน โอ้ย ทำงานไม่ได้นะ แม่ทำ
ทำไมมันยากจังเนี่ย
บวชชีครับ ของพี่กัดนะพี่กัดอยากกิน โอ้ย มันช้าซะเหลือเกินนะ
จึ๊บอ่ะ จึ๊บอ่ะ ยำยำ
ทำไปด้วยกินไปด้วยไม่ได้นะ <laughs> เสร็จแล้วเอาไปให้ลูกค้าดูหน่อยมันจะเป็นชิ้นยังไง ไว้ ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็ตั้งหม้อที่ลูกตั้งหม้อ
ตั้งหม้อต้ม โอกัสอบโอกัสทำเป็นอยู่ ตั้งหม้อหม้อน่าจะเอาวันไหนไซส์ไหนดี
ไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไงหม้อ
มันโดนกับแสง
แต่มีน้ำอยู่แฮะ
เออเอาทำโอ้ยอันนี้ไม่ได้น้ำมันเอาเข้าไป แม่วันยังไม่ได้หาหม้อให้เหรอ ตั้ง
เปิด เตาแก๊ส
ไม่น้ำใส่ก่อน
อ๋อ
น้ำสะอาดเปิดแล้วก็ใส่
จริงๆมันต้องมีกะทิด้วยนะ
เออใส่ไปก่อน ใส่อีกใส่อีก หมดนั่นก็ได้ พอ เปิดไฟ ก็มันเห็นหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเปิดอันนี้ก่อน เปิดอันนี้ก่อนแม่แดง
เปิดใช่ไหม
เปิดเตาแก๊สอ่ะ โอ้
โอ้ย
ปุ่นยังด้านยังไงเนี่ย
โอ้แม่ไม่ได้แม่ทำเอง
อ๋อจริงด้วยกด
อันตรายเด็กไม่ต้อง
อ๋อเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าต้อง
น้ำตาลมาใส่ ไม่ต้องแรงมากก็ได้เอ้า
ตาลคลุกคลี วางไว้ก่อนก็ได้นะไม่แดง ช้อนหนึ่ง
ช้อนไม่ได้มันช้า กึบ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  พอก่อนเกลือนิดนึงเกลือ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 
เกลือ
อันนี้เกลือ เกลือช้อนหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่งก่อน สักครึ่ง โอ้ย พอก่อนพอก่อน มันเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ทันกินเลย
ไม่ใช่นี่ คนละอัน ใช้ด้วยกันไม่ได้อีก
เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยพี่กัด
ไม่เห็นเลย
เอาแม่ถ่ายให้ กล้วยมากล้วยมาบอกว่าอย่าเปิดแรง
ไม่ใส่กะทิเหรอ
ใส่ทีหลังก็ได้
แล้วตักยังไงอ่ะ
ให้กล้วยมัน ฉ่ำๆสักหน่อย
อ๋อเทลงไปเลย แต่ชิ้นหนึ่งฮะ
เห็นไหมพี่ครับ ไม่ต้องคนมันละ เดี๋ยวปิดให้มันฉ่ำนิดนึงกัน ค่อยใส่กะทิ
เราจะดูชิ้นที่ใหญ่ที่สุด มันถึงจะมองง่าย ให้มันหลุดออกจากกันก่อน
หลุดอยู่แล้ว เดี๋ยวแม่เปิดกะทิให้ ไม่ต้องไปค้นมัน
เอาไว้ตรงนี้ก่อน เอากะทิ
เห็นมัน
กะทิ
เปิดหรือยัง
อยากซะเหลือเกิน
เปิดก็ได้ดอก มาถือ
จ้ะ
โอ้ยจะใกล้ไฟ
เอาตั้งไว้ตรงนี้ก็น่าจะเห็นนะ ใช่ ซึ่งมันแย่มาก คนแย่เลย อ๋อ เห็นหม้อไหมน่ะ เดี๋ยวจัดที่ก่อน
ต้มให้มันฉ่ำๆนิดนึงก่อน
เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่
สงสัยจะไม่หวานเลย ตาลหน่อย
น้ำตาลน้อยเหรอ เอาน้ำตาลอีกปะล่ะ ใส่อีกสักประมาณช้อนนี้ น่าจะหวาน
เนี่ย ใส่เข้าไปนิดนึงให้มันแตกมันตัวนี้ให้มันแตกมัน เดี๋ยวค่อยราดหน้า
โห
นะให้มันแตกมันอันนี้
คน
เอาฝามาปิดแป๊บนึง
ค่อยๆเบา เปิดอยู่นะเนี่ยแต่มันเบาเบา
อย่าไปค้นมันดูแต่มัน เนี่ยชิมความหวานความเค็มก่อน
ไหนมาเฮ็ดแหวนเฮ็ดอะไรเฮ็ดหรอ การ ทำยังไงล่ะกับแม่แดง
ขอความหวานความเค็มก่อน
ฮะ
เฮ็ดละบ่เฮ็ดแล้วละบ่เดียว
ไหนไหม
ต้มละบ่
พอดี
ฮะ
พอดีหรือว่าหวานหน่อยนึง
ยังสิแล้วไว้
พอดี
หวานอีก
โอเค
แล้วตามน้ำก่อน
เว้ย เรื่องค่อยๆเบาเตาแก๊ส เบาเตาแก๊สนะเนี่ย
ไว้ อันนี้ให้มันแตกมัน มันจะได้เข้า อันนั้นเนื้อกล้วยลง เดี๋ยวนะกล้วยมัน น้ำตาลเข้าไปหน่อยนึง ถ้าเป็นกล้วยเชื่อมมันก็สิ ตั้งไว้
หวาน จริงๆคันนี้บักคันแม่แดง คันนี้บักสมอยู่เอาน้ำตาลทรายไปเฮ็ดสตรอเบอรี่ไปเฮ็ดบักสมมันนั่นกับส้มมันนั้นก็ได้นะ ควันขึ้นปุดๆเลย
เห็นบ่พี่กัน พ่อครัวเสื้อลายตก ปืดเดียวก็สุกแล้ว
ค่อยๆเบา ค่อยเบา กินเลยไหม กินได้แล้ว
ปิดเลยแล้วก็กะทิมาราดหน้า
อู้
หอมปะ
หอม
กะทิมาราดหน้าแล้วก็กินได้เลย
มาลาด ชิมน้ำหน่อยสิ
คน นี่เห็นบ่
มันก็จะไม่ร้อนใช่ไหมน้ำอ่ะ
ร้อนแล้วเนาะ มันก็ขึ้นมันนะ ไม่ใช่แตกมันนะขึ้นมัน
รสชาติได้แล้ว
โอเค แค่นั้นก็เสร็จแล้วบอกไปเลยสิ
ปิดเตาแก๊สยัง ปิดเตาแก๊สยังอ่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับบอกไปสิ
เสร็จแล้วครับ
เอาหน้าตาเป็นไงในหม้อ
หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ถ้ายังดูไม่ชัดเนี่ยชัดปะล่ะ
โอ้ยมันฮ้อน
ชัดปะล่ะ
พี่กาพูดว่าน่ะมันฮ้อนเลยจ้ะ
ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ